สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูมิ้น คุณครูมิ้นอยากชวนเด็กๆ เข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง แต่ก่อนเข้าไปเราจะต้อง ก๊อก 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 ทักทายเขาก่อน ขออนุญาตเขาก่อนใช่ไหมคะ เราจะเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง ไปดูซิว่ามีอะไรอยู่ในบ้านไหม รอไปสังเกตกันดูดีกว่าค่ะ ว่าในบ้านหลังนั้นน่ะมีอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานจากคุณครูตากันก่อนเลยค่ะ
นิทานเรื่องบ้านเรามีเงาประหลาด เรื่องพัชรีมีสุคน ภาพวินิตยิสมัน เล่าโดยครูตาเองค่ะ ในวันย้ายบ้านคุณพ่อกับคุณแม่พาพวกเราย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่ คนที่ตื่นเต้นดีใจมากเป็นพิเศษก็จะเป็นผมกับน้องสาวนั่นเอง ว้าว บ้านใหม่ของเราสวยน่าอยู่ชะมัดเลย เมื่อวานพวกเราขนของกันทั้งวัน ทั้งเหนื่อยทั้งเพลีย ไม่รู้เผลอหลับตั้งแต่เมื่อไหร่ คลื่น คลื่น เสียงฟ้าร้องทำให้เราตกใจ สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วผมก็เห็นเงาประหลาดนั้น ตัวใหญ่ดำดำ ทำตาวับวาว มีเล็บยาวๆ เดินก้าวตรงมา โถเอ้ย ที่แท้ก็พี่ชายนั่นเอง พี่ชายของผมนะ รักเจ้าเหมียวมาก พี่บอกว่ามันจับหนูเก่ง แต่ผมอ่ะชอบเจ้าด่างมากกว่า เพราะเจ้าด่างแสนรู้และเฝ้าบ้านเก่งกว่าอีก แล้วเหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นอีก ตอนที่ผมกับน้องกำลังวาดรูปกันอยู่ ทันใดนั้นก็มีเงาอะไรไม่รู้โผล่มา เงาดำปิดปี มีปากกว้าง มันแยกเขี้ยวกาง กำลังเดินมา น่ากลัวแบบนี้จะเป็นอะไรล่ะคะเด็กๆ บรู โถเอ้ย ที่แท้ก็คุณพ่อนั่นเอง คุณพ่อของผมน่ะ ชอบต้นไม้มาก บ้านเราร่มรื่น และก็สดชื่น เพราะคุณพ่อปลูกต้นไม้เต็มไปหมดเลย ถึงอย่างไรผมก็คิดว่าบ้านนี้ต้องมีใครอยู่อีก นอกจากพวกเราแน่ๆ คราวนี้ผมเห็นเงาตัวเบ้อเริ่มกำลังเขมือบ อาหารอยู่ในครัวนะสิ เจ้าตัวดำมืด ยืดคออ้าปาก เขี้ยวแหลมคมมาก อ้าปากน่ากลัว น่ากลัวแบบนี้จะเป็นอะไรล่ะคะเด็กๆ บรู โถเอ้ย ที่แท้คุณแม่นั่นเอง คุณแม่ของผมทำอาหารเก่งมาก อาหารฝีมือคุณแม่อร่อยที่หนึ่งเลย คุณแม่เรียกผมไปกินข้าวแล้วล่ะ ผมพยายามบอกตัวเองเหมือนกันว่า ไม่มีอะไรหรอกนะ แต่ตอนที่ผมกับน้องกำลังดูทีวีอยู่นะสิ ที่ใต้บันไดมีเงาโผล่มาอีกแล้ว ตัวใหญ่เขี้ยวกาง กำลังอ้าปาก ฟันแหลมคมมาก อ้าปากจ้องมอง น่ากลัวแบบนี้จะเป็นอะไรคะเด็กๆ บรู โถเอ้ย ที่แท้ก็พี่สาวของผมนี่เอง พี่สาวของผมน่ารักใจดี แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นจอมประหยัดที่สุดในบ้าน เพราะเก็บสตางค์ได้เก่ง จนมีกระปุกออมสินที่ใหญ่กว่าทุกคนเลย ตอนที่ผมจะเข้านอน เจอเหตุการณ์น่ากลัวสุดๆเลย ผมเห็นเงาประหลาดกำลังบุกเข้ามาในห้องนอนของเรา โอ๊ย ใครก็ได้ช่วยที เจ้าตัวดำปี มีมือกรรไกร ตัวยาวสูงใหญ่ เดินใกล้เข้ามา น่ากลัวแบบนี้จะเป็นอะไรคะเด็กๆ บรู โถเอ้ย ที่แท้ก็คุณแม่นั่นเอง คุณแม่เอาผ้าห่มผืนโตมาให้ แล้วยังมีนิทานเล่มโปรดมาเล่าให้ผมกับน้องฟังต่างหากล่ะ คืนนี้ช่างมีความสุขจริงๆเลย ผมไม่กลัวแล้วครับ
เด็กๆค่ะเด็กๆได้ฟังนิทานไปแล้วใช่ไหมคะนิทานที่เด็กๆได้ฟังเมื่อสักครู่เป็นเงาประหลาดในบ้านหลังหนึ่งเด็กๆเห็นไหมล่ะคะว่าเงาต่างๆเนี่ยไม่ได้น่ากลัวเลยแต่เกิดจากจินตนาการของเด็กๆนั่นเอง
กิจกรรมต่อไปค่ะครูมิ้นได้มีภาพเงาให้เด็กๆได้ลองทายกัน เด็กๆจะต้องลองสังเกตดีๆนะคะ ว่าเงาที่เด็กๆเห็นเนี่ยจะเป็นภาพของอะไร ลองไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีเด็กๆ ฉันแมวเหมียวที่พวกเธอทายเมื่อกี้ไงล่ะ สงสัยละสิว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันแค่จะมากระซิบบอกว่าข้างหน้ามีภารกิจลับซ่อนอยู่
อ่าเด็กๆคะเด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าเงาเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวเรามารู้จักเงากันให้เพิ่มมากขึ้นดีกว่าค่ะ
เงาจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีแสงสว่าง ที่มีต้นกำเนิดจากธรรมชาติ อย่างพระอาทิตย์ไงล่ะคะ คอยให้แสงสว่างกับเราในเวลากลางวัน เราไปดูภารกิจเกี่ยวกับเงาในเวลากลางวันกันเลยค่ะเด็กๆ นำสิ่งของหนึ่งชิ้นในบ้าน เป็นของเล่น ของใช้ หรืออะไรก็ได้ค่ะ ไปวางที่ที่แสงแดดส่องถึง แล้วลองมาวัดขนาดของเงาในช่วงเวลาที่แตกต่างกันดูนะคะ วัดเงาครั้งที่หนึ่ง เวลาเก้าโมงตรง วัดเงาครั้งที่สอง เวลาเที่ยงตรง และวัดเงาครั้งที่สาม เวลาบ่ายสามโมงตรงค่ะ อย่าลืมสังเกตและบันทึกความแตกต่างของเงาด้วยวิธีที่เด็กๆถนัด จะถ่ายรูปหรือใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะคะ
เรารู้จักเงาในตอนกลางวันแล้ว แล้วสงสัยไหมคะว่าในตอนกลางคืนเนี่ยมีเงาได้อย่างไร
ในเวลากลางคืนหรือในที่มืดที่ไม่มีแสงอาทิตย์ แล้วจะเกิดเงาได้อย่างไรนะ อืม เราจะใช้แสงสว่างที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เช่น ไฟฉาย โคมไฟ เมื่อวัตถุต่างๆมาบังแสง ก็จะทำให้เกิดเป็นเงาเหมือนกับวัตถุสองชิ้นนี้ค่ะ อย่างที่เด็กๆเห็นในภาพไงล่ะคะ เพียงคุณครูนำกรรไกรแล้วก็หวีมาบังแสงไว้แบบนี้ จะเกิดเป็นเงาที่มีรูปร่างเดียวกับหวีแล้วก็กรรไกรค่ะ ภารกิจที่หนึ่ง สร้างเงาในเวลากลางคืน ภารกิจนี้ให้เด็กๆสร้างเงาตามจินตนาการของตนเองค่ะ โดยใช้ไฟฉาย โคมไฟ แฟลชโทรศัพท์ ส่องไปยังพื้นที่โล่งเลยนะคะ อาจจะเป็นกระดาษ ผนัง ผ้าม่าน หรืออะไรก็ได้เลยค่ะ จากนั้นก็มาเริ่มสร้างเงากันเลยค่ะ เด็กๆสามารถสร้างเงาโดยใช้มือสร้างเป็นรูปต่างๆได้เลยนะคะ นอกจากมือแล้วเด็กๆยังใช้สิ่งของหลายๆชิ้นมาประกอบกันให้เกิดเป็นเงารูปร่างใหม่ๆได้เลยนะคะ เด็กๆสามารถวาดใบหน้าหรือส่วนต่างๆลงไปในเงาของเด็กๆได้เลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเงาเนี่ยสามารถเปลี่ยนขนาดไปเป็นเล็กหรือใหญ่ก็ได้เลยนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการเลยค่ะ โดยที่เมื่อเราต้องการให้เงามีขนาดใหญ่ก็นำวัตถุเข้ามาอยู่ใกล้ๆแสงค่ะ แต่ถ้าเราอยากให้เงามีขนาดเล็ก เราก็นำวัตถุไปอยู่ไกลๆแสงได้เลยค่ะ ภารกิจที่สอง สร้างเงาให้เท่ากัน แต่ขนาดของวัตถุแตกต่างกัน ให้เด็กๆนำสิ่งของที่มีขนาดแตกต่างกันภายในบ้าน มาจำนวนสองชิ้น มาทำให้เงามีขนาดเท่ากัน โดยใช้แสงเป็นตัวช่วย เริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ
แหมภารกิจทั้งสองภารกิจที่คุณครูให้ดูตัวอย่างไปไม่ได้ยากเลยใช่ไหมล่ะคะเดี๋ยวคุณครูมิ้น อยากเห็นของเด็กๆบ้างอยากดูของเด็กๆบ้างว่าเด็กๆจะสามารถทำภารกิจทั้งสองภารกิจสำเร็จหรือไม่ แล้วอย่าลืม ถ่ายภาพน่ารักน่ารักมาอวดคุณครูแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูมิ้นจะขอตัวไปหาภารกิจใหม่ๆที่น่าสนุกมากกว่านี้ให้เด็กๆได้ทดลองทำดูค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ